สบายดีพี่น้อง ตอนนี้อยู่สวนหลวง ร.9 หลังจากเอารถไปจอดอยู่ลานจอดรถแล้วพี่น้อง กำลังสิย่าง <laughs> ไปเรื่อยๆ พี่น้องเนาะ สิไปสวนบึงหนองบอน หรือว่าสวนนก ทางรถเข้ามาพู้น ทางพู้นพี่น้อง ทางถนนศรีนครินทร์น่ะคือพาราไดซ์ ซีคอนสแควร์ ตรงเข้ามาสวนหลวงเลยพี่น้องเนาะ กิโลกว่าๆ กิโลเดียว บ่ไกลพี่น้องเนาะ เดี๋ยวงวกขวาบาดนี้เนาะ ถ้าผู้ใดเข้ามาทางพุ้น เอารถไปจอดแล้วก็งวกซ้าย <laughs> ตรงไปทางพุ้นพี่น้องเนาะ บึงหนองบอน มา มา ตามมาพี่น้อง ระหว่างทางย่างมาก็มาเห็นนกเล่นน้ำพี่น้อง <laughs> กำลังผลัดขน เช็ดขน ทำความสะอาดขนเพิ่น ปีกเพิ่น บ่ให้มันเปียกว่าซั่นเนาะ นกกระแดดเด้า <laughs> ประมาณนั้นบ่ บึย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  สองทางย่างพี่น้อง ก็สิมีพืชพันธุ์ต้นไม้ นี่นกเล่นน้ำว่าหั่น ก่อนสิฮอดบึงหนองบอนเนาะ ก็สิมีพืชพันธุ์ต้นไม้ดอกไม้สมุนไพรต่างๆ พี่น้อง ให้ได้เบิ่งได้เห็นได้ชมกัน ดอกไม้สารพัดดอก <laughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาย่างมาเบิ่งอันนี้พี่น้อง ผมแล่นมาเส้นทางอ้อมสวนหลวงนี่ มาฮอดจุดนี้ยามใดผมก็แนมเบิ่งแต่ต้นนี้พี่น้อง สมัยเด็กน้อยผมได้กินใส่นึ่งปลา อีพ่ออีแม่เพิ่นเอามาใส่นึ่งปลาให้กินพี่น้อง ผักอีหลำนี่พี่น้อง ต้นผักอีหลำ ช่วงเพิ่นตัดใหม่ๆ ยอดมันขึ้น โอ้ย อยากเก็บไปนึ่งปลาแฮงพี่น้อง มันมีเม็ดน่ะ เม็ดแดงๆ พี่น้อง เม็ดมัน นี่ อยู่บ้านนี่ยำป๊อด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 แล้ว นี่คือหมากอีหลำ ในอีหลำ <laughs> ต้นผักอีหลำพี่น้อง แซ่บแซ่บเด้ จวดจาด นี่พี่น้อง ฮอดแล้วหัวโค้ง <laughs> บึงหนองบอนครับ บึงบักใหญ่มีสะพาน เขาเจ้ากำลังพายเรือกันอยู่ทางพุ้นเนาะ หม่องซ้อมเรือ นักกีฬาทีมชาติแหน่ นักกีฬาสโมสรแหน่ ประมาณนั้นบ่ หรือพี่น้องชาวบ้านทั่วๆ ไปมาเช่าเรือพายได้ เขาเอิ้นเรือหยังแหน่บุ บ่ฮู้จักชื่อประมาณนั้น <laughs> นี่ โอ้ คิดฮอดตอนแล่นเนาะ ช่วงนี้เจ็บส้นเท้าส้นน่องอยู่พี่น้อง ก็เลยบ่ได้แล่น ประมาณนั้น นี่เขาเจ้าปั่นจักรยานพี่น้อง ในสวนนก สิมีจักรยานให้เช่าเด้อ มาปั่นออกกำลังกายได้พี่น้อง ปั่นแล้วก็ออกมาฮูนี่ได้พี่น้อง ที่ผมสิไปนี่แหละ มาปั่นสวนหลวงก็ได้ แล้วก็กลับมาหม่องเก่าพี่น้อง กว้างขวางใหญ่โตพี่น้อง 4-5 กิโลอ้อมสวนพะนะ ประมาณนั้น จวด ฝั่งขวาคือสวนหลวง ร.9 พี่น้องเนาะ ฮอดแล้วประตูข้ามบึงหนองบอน โอ้ย ช้างน้อย ช้างน้อย อย่างงามเลยทีเดียว <laughs> นี่ฮอดแล้วพี่น้อง ปู๊นพี่น้องปั่นจักรยานเนาะ ฮอดแล้วบึงหนองบอนครับ บึงกว้างขวางใหญ่โตพี่น้องเนาะ กว้างได้ประมาณสัก 4 กิโล 5 กิโลได้ ส่ำสวนหลวง ร.9 นี่แหละพี่น้อง อาจสิใหญ่กว่าก็ได้ <laughs> ไป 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 เดี๋ยวว่างเมื่อใดผมสิพาลูกพาหลานมาปั่นคือกันครับ จักรยาน <laughs> นี่คือบึงหนองบอนพี่น้อง บึงหนองบอน หรือสวนนกนะพี่น้องเนาะ ว่างๆ มีโอกาสมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ วันหยุดเนาะพี่น้องเนาะ มาปูสาดปูเสื่อนั่งเว้าจาคุยกันได้พี่น้องเนาะ <laughs> มาถ่ายรูปมาเซลฟี่มาพายเฮือประมาณนั้นบ่ บุยๆ สวนนกพี่น้องเนาะ สวนนี้เขาเจ้าให้เอาสัตว์ต่างๆ มาได้เนาะพี่น้องเนาะ หมาแมว เอามาเดินเล่นย่างเล่นได้เนาะพี่น้อง มาออกกำลังกายกัน ปั่นจักรยานย่างออกกำลังกายก็ดีพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ สวยงามเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะ วิวทิวทัศน์ลมเย็นวือๆ <laughs> ทางพุ้นครับ ซีคอนสแควร์ พาราไดซ์ สวนหลวง ร.9 ข้างๆ พี่น้อง บึงหนองบอนครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่ฮู้จักทางเข้าทางซีคอนสแควร์ก็เข้าทางเฉลิมพระเกียรติ 43 เด้อพี่น้องเด้อ เข้าทางพาราไดซ์ก็ได้ เข้ามาสวนหลวงจอดรถแล้วก็ย่างข้างๆ มาตามที่ผมพาย่างมานั่นแหละพี่น้อง กว้างใหญ่แฮงเด้อพี่น้อง สุดลูกหูลูกตา <laughs> หลายกิโลขนาด นับบ่ถ้วน ต้องลองมาย่างเบิ่งจั่งสิฮู้ว่ากว้างบ่กว้างพี่น้องเนาะ สวนนกหรือบึงหนองบอนนั่นเองพี่น้อง บรรยากาศ ขี้ตะเว็นกำลังสิลงขี้ดิน <laughs> สวยงามเลย คนย่างออกกำลังกายปั่นจักรยานกันเต็มเลยทีเดียวพี่น้องเนาะ มีจักรยานให้เช่า แล้วก็ลงทะเบียน อยู่จุดใดบุทางพุ้นล่ะพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งเอาก็แล้วกันเนาะ ลางเทื่อหม่องนั้นเป็นเกาะกลางนะพี่น้อง ย่างมาทางพี้เนาะ ย่างลงไปพุ้นเกาะกลาง แล้วก็ย่างกลับ ตอนนี้บักหว้ากำลังออกหน่วยเต็มเลยทีเดียว บางคนย่างเต็มเลยทีเดียวพี่น้องเนาะ มีอยู่สองฝั่งสามฝั่งพุ้นพี่น้อง มาเบิ่งมาเห็นเอา อากาศดีๆ ยามกลางเว็นนี่ฮ่มร่มเงาดีขนาดพี่น้อง ปูเสื่อกินข้าวกินน้ำพักผ่อนหย่อนใจกันได้พี่น้องเนาะ